หอมหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำกับตอนเช้ากับคนใส
ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ยหดต้นไม้หดจังซี่แหละมันจังน้ำพอใส
ฮะ
เมื่อเช้านี่พ่อลอยหลอดนี่9 โมง 10 โมงก็จะพ่อลอยลอยอยู่ห่วยว่ะเอาตอนบ่ายแน่นอนว่ะคือเก่า
น้ำมันบ่แห้ง
น้ำบ่แห้งบัดนี้แห้งได้บัดนี้คนเศร้าใสเหรอ
ช่วงบ่ายบ่
เออช่วงบ่ายแล้วมันแห้งก็แม่สิหดตอนบ่ายค่ะ มันบ่มีตายว่าแต่หดมัน น้ำบ่ฮ้อนน่ะนะ มันกระซุ่ม อยู่จังซี่
ตอนเช้ากับตอนแลงน้ำบ่อยากไหลอยู่นี่
เอ อ
หน้าแล้งหน้าแล้งเป็นซุปี
บ้านนี้หันประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มได้บัดที่นี่หันน้ำรวยรวยรวยแห้งแม่ได้ลอยออกมาหดไว้ มันทันใจแม่
เป็น มันก็เป็นซุปีล่ะอันน้ำบ่ไหลเนี่ย
เราต้องเลือกเวลาใส่เอาหะนะมันจังสิทันใจ
ต้นผักหวานก็เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้วคำแม่นเฮาหดแล้วก็มันก็ซื่นคืนมาคือเก่า
ต้นผักหวานนี่เนาะปลูกใส่กับต้นนั้น อิหยังก็แม่เขาเอิ้น
ก็พอได้อยากได้กินน้ำมันพอได้ใช้น้ำมันอยู่ด้วยแหละ
ต้นอิหยังก็แม่ต้นผักขา
ก็ขา
ปลูกใส่ต้นผักขา
พอได้ใช้น้ำมันอยู่เนี่ยไปขายแต่พอได้ใช้บางทีฮะ <laughs> บ่มีก็ได้ย่อนขายอะนะ
ได้กินนะ
เออเทั้งได้กินเทั้งได้ใช้เงินนำเพิ่นพอได้ซื้อพริกซื้อเกลืออยู่
ปลูกกันเมล็ดมันทนอยู่ดอก
เออ
ได้หลายปีอยู่ คันเราปลูกกิ่งตอนเนาะ
บ่เกิน 3 มื้อได้นี่ยาวได้นี่อันตะปุตะปีอันนี้เก็บวางมือเขาแกงป่าฮะ
อีหลานก็มาเอาเยอะๆนะ
เออมันมาเอาอยู่ค่ะมันอยู่ฮะ
อีหยังก็ซื้อมัน อีน้อยๆนะ
เออมาเอาโลด จำกินเขานิดน้อยนึงเขาเก็บมันก็บ่ได้เก็บคือเขาอีเจี๊ยบเก็บดอก เขาเก็บพอกินของเขาลูกหลาน มันอยากเออมันกิน แต่บอกวิธีเด็ดเพิ่นละละบ่ให้เด็ดถึงงานแงะง่ามันสิบ่โป่งไว้ ตัวมันสิแตกง่ายอีกให้เด็ดอันนี้ให้มันค้างไว้แบบนี้ บอกวิธีเพิ่น บ่พอดนบ่พออาทิตย์
ได้จักปีได้จักปีแล้วแม่ฮะ
เขียว
ถ้าผมปลูกมันเนี่ย
ได้ตัวปลูกมานี่เนาะอัน9 ปีนี่แหละ
ฮอด 9 ปีพุ่นบ่
8 ปี โอ้ยน้ำท่วมมานี่ก็6 ปีแล้วเฮ้ย
ปานนั้นบ่แต่
<laughs> 7 ปีแล้วอีตาซ้ำตาย4 ปีบางหามกะ4 ปีมาเฮ็ดบุญให้เด็กก็รวมมึงนี้เป็น8 ปีแม่เนาะ
ได้ซ้ำนี่บ่ต้น9 ปี8 ปี
เออ 9 ปีนี่แหละ
ต้นหนึ่งอยู่พุ่นนะพี่น้องต้นนั้นนี่ไง
เพราะว่ามันน้ำท่วมเด้ปีปลูกใหม่ๆอ่ะ หากมันขึ้นใหม่ได้เนี่ยเนี่ยบ่แม่นลำต้นนะมันตายเลยได้ มีแต่พวกหากเบิดแหละนี่น้ำมันขึ้นฮอดพี่เลย แม่ก็เลยค่อยเพียนค่อยหดเอามันก็เลยขึ้นมาแค่นี้ กระแทมไปจ้างขึ้นมาถางก็ไปถางกลวกหวาน โอ้ยจะว่า
เดี๋ยวเพิ่นสร้างต้นผักหวานอยู่หั่นเนาะ
เออต้นใหญ่ๆอันนั้นเลย
หลายต้นอยู่พี่น้อง
ฮะนะฮะนะฮะนะต้นใหญ่ๆอันนั้น
มันก็ปงอยู่มันถึงบ่ทันใหญ่
มันกระโปรงอยู่มันยังน้อยคันแม่ถางมันสัตว์ตะขึ้นนั้นหะนะ
สามต้นแล้วตัดทิ่ม
โอ้ยเสียดายว่าซั่น
ต้นเท่านิ้วโป้นี่แล้ว
เออ ฉะนั้นมันก็เก็บ
ใหญ่แล้ว
เก็บได้หลาย
เพราะว่ามันปลูก
อันนี้เราอาศัยกินแค่สองต้นสามต้น
เพราะว่ามันปลูกเมล็ดบนเนาะ ต้นไม้ข่อยคือบ่เหลียวใบเลยนะ
มันโป่งใหม่เลยนะฮะแม่ฮดแม่ฮดมันโป่งใหม่เลยนะฮะ
ใบใหญ่บ่ทันคนกินจักผู้ใดมากิน
มันก็หาสิมีอยู่
เหลือตากลาง
แล้วมันหล่นมันต้องอยู่พื้นเหรอ
มันบ่ได้หล่นบ่ทันได้แห้งจักเที่ยเดะนั่นนะ
อันนี้เห็นบ่มันถือน้ำมัน เขียววืบวืบอยู่ได้พักก็ได้หั่นนี่ตบมือใส่เป๊ะๆไว้ มันบ่เกี่ยวกับ
มีต้นนั้นก็ดกคัก
ขอให้ว่าบ่แม่นน้ำฮ้อนเฮาเป่งน้ำฮ้อนออกให้เบิดทางหดซุ่มอยู่จังซี่ล่ะบัดนี้
สิเข้าไปในบ้านบ่มัน
เออสิเข้าไปเฮ็ดรถให้เขา
รถให้ผู้ใด
เออ อ้าวมาถามสันบ่ได้ซ่อมนำเนาะคะ
กุญแจรถ
โอ้กะบ้างบ่อนเฮานั่งหาแหล้วเว้าจังสั้นน่ะแม่เฮ้ย
แม่มาหดอันต้นบักนาวทางนี้
เออหดตุลาแม่หดทางนี้ก่อน
อัน นี่ต้นผักหวานพี่น้อง
เออสิได้หดเบิดนั่นล่ะ
ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่
เพราะว่ามันได้ดึงมาทางนี้แล้วหดนี่ก่อน
แล้วก็มีอยู่ต้นนี้ กำลังเป็นยอด
กูล่ะบ่เฮ้แม่สะอ่อนน้ำสิได้เหรอแม่ใหม่เลยหดแบบนี้ อันพ่อลอยลอยนี่พ่อแต่ยืนตากแดดซื่อ9 โมงแล้วก็อีก10 โมงแล้วก็ยังน้ำบ่แห้งอยู่แล้ว
น้ำมันแห้ง
ได้กลับเข้าไปนอนอีกแม่
โอ้ยพี่น้องช่วงนี้ยากนำคนแฮกข้อมูลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดโทรศัพท์บ่เด่นเฮ็ดโทรศัพท์หมดมื้อหมดคืนแล้ว เฮาไปเรียนรู้ใหม่เนาะไปปิดอันนั้นโอ้ยแม่น้ำพะพี่
เออหดให้มันใบมันชื้น
เขาไปปิดอันนั้นปิดอันนี้ไว้บ่ให้คนแฮกได้นะพี่น้อง ประเด็นก็เรียนรู้ไปนำเฮ็ดไปนำ
มันเป็นอันดอกแล้วก็สิบ้าหดไป มันเมาเป็นดอกแล้วได้ล่ะ บัดนี้ก็บักขามป้อมบัดนี้เป็นดอกดกส้มตัวบัดนี้แดดฆ่ามันหล่นเบิด
เออ
มันสิโป่งดอกใหม่ละฮะดิ
อิหยัง
ก็มะขามป้อมบ้าเป็นตั้งแต่พีดาขึ้นไปเลยนะ
เป็นหมากแล้วบ่จัง
เป็นบัดที่นี่รถแดดมาฆ่าบัดที่นี่
โอ้มันแห้งตายตัวต้น
มันเราแห้งตายบัดที่นี่
มันตายแต่ต้นอันต้นซื่อขึ้นไปนั้น
เออ ฮาเดเบิ่งดอกมันอยู่ในต้นตายก็ได้
เออปลูกก็ได้กินอีหลีเด้อนะ
เออ แม่ได้กิน5 หน่วยบ่ปีนี้
โอ
ปี้นั้นน่ะได้กิน10 กว่าหน่วย
เป็นหน่วยแล้วติ
เออเป็นแล้ว
มันใหญ่ไว้เนาะเอามาปลูกต้นนั้นน่ะ
อันนี้อย่าว่ามันตายได้นี่ มันใบมันหล่นซื่อๆได้นี่
อ๋อ
มันสิโป่งเลยนี่หานบาทนี่ฮะ หดไว้อย่างที่แล้วมันกระโป่งเลย ถ้ามันบ่ได้ดอกฝนนั่นไปรอมันบ่ได้อีก มันบ่ได้หดตอนนึงก็หดตอนนึงให้ได้หด มันก็โป่งมันก็บ่ตายต้นไม้ แม่หนหวยก็แม่สิว่าแม่บ่หดตอนเช้าฮะ มันน้ำบ่แห้ง
มันน้ำมันคอย
ทอดหย่อยหย่อยง่าย บ่หดดอกว่า ถ้าหดตอนบ่าย
น้ำมันค่อยเนาะ
น้ำมันค่อย มันคนใช้หลาย นี่กกมะนาวต้นนี้แม่เอาทึงขึ้นไปแล้วเป็นดอกบาด หดดูมันก็เป็นดอก บ่ตาย นั่นแหละมันก็บ่ตาย เอาหดมันอยู่เนาะ เราบ่หดหนึ่งสองสามมื้อมันก็เหี่ยวก็แห้งเข้า
หางนกมาเฮ็ดอยู่นำเต็ม
แม่ก็หดอยู่จังซี่ตลอด คันแม่น้ำบ่แห้งแม่ก็บ่ลุกเด้อ โอ้ย วางอยู่หั่นแหละ อ้าย อยู่ในตะกอกตะกร้าหมู่นั่นล่ะ บ่อนเฮานั่งหั่นล่ะ
หากุญแจรถ เจ้าไปหาลาวแต่บ่เห็นดอก ผู้หนึ่งไว้ ผู้หนึ่งแม่น
บ่ ก็นั่งนำกันนั่นแหละ มันบ่ถืก มันถืกเฮาเนาะ มันถ้ามันถืกมีคนเด็ดๆ เนาะ โอเค มันจะคิดว่า โอ้ มัน
จะจ่มหยังยาย จ่มให้ผู้ใด
ไม้กกอกนี่ล่ะ แล้ว
ได้แล้ว หดต้นไม้ หดยามนี่แหละ มันน้ำมันแห้ง
น้ำแห้งยามนี้ ไปหดยามมันเช้าหรือว่า 4 โมงก็ยังบ่แห้ง คนใส่น้ำ ที่สวนมันหดมัน
น้ำมื้อแลงกับน้ำมื้อเช้าน้ำบ่แห้งอะพี่น้อง
คักแล้งแน่เลย รอฝนกัน 3-4 เม็ดแล้วจักหายไปไส
ฮ้อนมันเอาฝนมันคือหมู่บ้านนี่มันตกเมื่อคืนนี่นะ
เออ มัน 3-4 เม็ดคือแล้วจักไปไสแล้ว ดีใจเบิดว่าสิได้กบได้เขียด เสือกไปเอาแมงไม้ซะบัดทีนี้มันบ่ตกหลาย
ดินบ่เปียกย้อนบ่
เออ ดินก็บ่ชุ่มย้อน เดี๋ยวแมงไม้มาบ่ทันละคั่ว
ครับพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเด้อ แม่จันลา ผู้เล่นไข่โทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแล้วอยู่ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ